สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก้องซดค่ะ
พชร์มูค่ะ
วันนี้ขอแนะนำพิธีกรร่วมคนใหม่นะคะ รับเชิญค่ะน้องนิวเคลียร์นะคะ สาวสวยของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
เป็นทีมงานแต่ถูก up ขึ้นมาแล้วค่ะ เพราะว่านางเก่งค่ะ นิวเคลียร์ไม่เอาอะไรมาหาให้พี่ดูค่ะน้องนิวเคลียร์
วันนี้นิวตื่นเต้นมากค่ะพี่ก้อง วันนี้เราอยู่กับแม่หมอแขนะคะ
สวัสดีค่ะแม่หมอแ
สวัสดี
สวัสดีค่ะพี่
ข
ค่ะ
ก้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แต่วันนี้ค่อนข้างดูลึกลับนิดนึง เราจะไปที่พม่าค่ะพี่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก้อง อือหือ
ไม่ต้องตื่นเต้นลูก
ค่ะ
<laughs>
แล้วเรื่องการแนะนำ
ไปที่พม่า
คือผีนัตเนี่ย อันนี้คือผีนัตใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
ผีนัตนี่โดดเด่นในเรื่องธุรกิจปัญหาส่วนตัวสุข่ภาพและความรัก
ใช
และเดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะอาจารย์เห็นนำไพ่มาด้วยอันนี้จะเป็นไพ่ผีนัตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไพ่ผีนะ
เดี๋ยวเรากันแล้วถามนิดนึงนะ
อือฮึ
ผีนัดเนี่ยคนทั่วไปเขาฟังเขานึกว่าเป็นผีมันคืออะไรกันแน่โทษนะคะ
ได้ค่ะจริงๆแล้วนะคะผีนัตเนี่ยเหมือนเป็นผีบรรพบุรุษนะคะผีบรรพบุรุษแล้วก็เป็นเทวดาด้วยคือนัตเนี่ยเป็นคำเรียกกลางๆคือมีนัตที่ไม่ได้เป็นผีเป็นเทวดาของพระพุทธศาสนาพระอินทร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีนัตที่เป็นบรรพบุรุษที่เหมือนตายไปแล้วแล้วมีวีรกรรมอะไรอย่างเงี้ย
คือเป็นวิญญาณบรรพบุรุษที่มีความดีความสามารถ
ใช่มีความสามารถ
ใช่ไหมครับเป็นประโยชน์กับสังคมอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นนัดแล้วจริงเขาเรียกผีนัตหรือเขาเรียกนัด
จริงๆคือเรียกนัดเฉยๆ นัดคือเป็นคำเรียกกลางเหมือนเป็นเทวดาอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ โอ
เหมือนนัด้โบโบยีอย่างเงี้ยก็เรียกกลางๆเหมือนเป็นนัดพ่อปู่นัดเทวดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีชื่อที่ลึกไปอีก
แสดงว่านัดนี่ไม่ใช่สายดำ
มีทั้งขาวและดำ
อ๋
ใช่
อืม
อ
มีนัดตั้งแต่ขาวและจนไปถึงดำเลยค่ะ
โอ
แล้วอาจารย์ศึกษาเรื่องผีนัตมาจากที่ไหนคะ
้
เออจริงๆก็คือถ้าความเชื่อส่วนตัวนะคะก็คือศึกษาจากอาจารย์นะคะมีอาจารย์ที่เป็นอาจารย์พม่าที่เราเหมือนได้ไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทั้งที่เป็นฆราวาสแล้วก็เป็นพระสงฆ์ก็มีเหมือนกันแต่ว่าประสบการณ์ความเชื่อส่วนตัวก็คือเหมือนเราฝันถึงท่านอย่างเงี้ยนัดที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยค่ะเหมือนท่านมาเข้าฝันเรา
โอ้ นี่คือองค์จริงหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ชื่อนัดอะไรฮะนี่นะ
อันนี้แม่มะง่วยตอค่ะเขาจะ
ช่วยเรื่องอะไรฮะ
เรื่องความรัก
อ๋อเหรอเรื่องความรักแล้วองค์นี้คะ
ใช่ เรื่องความรัก อันนี้เรื่องปราบคุณไสยสิ่งไม่ดีอเมเยยินค่ะ
ชื่อ คุณใสคือมุดโดนของเนี่ยเหรอ
ใช่พวกโดนของศัตรูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อันนี้นัดแม่นากระไรนะคะนัดแม่ควายคือเรื่องโชคลาภหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภทรัพย์สินเงินทอง
อ๋อ
ใช่
ผีนัตกับเทพเนี่ยมีความเหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไงคะอาจารย์
เออคือจริงๆนัดเนี่ยเรียกรวมแต่ว่าก็มีลำดับชนชั้นค่ะเป็นนัดที่เป็นเทวดานัดที่เป็นเคย
อือฮึ
อืม
เป็นคนมาก่อนแล้วก็มีนัดที่เป็นเหมือนเขาเรียกอะไร
เทวดาเลย
ใช่เทวดาเลยก็มีเช่นพระ เขาเรียกอะไรพระสรัสตีอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นเหมือนขี่หงส์แล้วก็มีนัดพระอินทร์อย่างเงี้ยค่ะ
เออ พระแม่สรสวดีแหละ
ใช่คือพระแม่สุรสวดี
อ
แล้ววันนี้สามองค์ที่นำมาเนี่ยเป็นเทพหรือว่าเป็นอะไรคะ
ืม
เป็นนัดเขาเรียกนัดนอก
นัดนอกคืออะไร
นัดนอกคือนัดที่ชาวบ้านบูชาค่ะ
เออ
นัดเนี่ยมี3ประเภทคือนัดพุทธศาสนาแล้วก็นัดในนัดหลวงที่ในวังบูชาแล้วก็นัดนอกที่ชาวบ้านบูชา
อันนี้คือนัดที่นอก
ใช่นัดนอก
นัดนอกแล้วอย่างนี้เวลาเราขออาจารย์เราต้องขอยังไงอ่ะ
ก็คือส่วนใหญ่ก็คือเหมือนบนบานศาลกล่าวหรือถวายของที่เขาชอบต่างๆนะคะดอกไม้ธูปเทียนหรือแม้แต่ของที่เขาโปรดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแตกต่างกัน
อืม อืม ก็เห็นพี่เห็นนะเขาเห็นอาจารย์ร้านเฮือนเพน
ค่ะ
นะที่อยู่ที่เชียงใหม่โอ้โหในร้านเนี่ย
ค่ะ
ผีนัดเยอะมากผีนัดเยอะมากๆเลยอาจารย์มันก็คือบูชาแล้วยิ่งรวยใช่ไหม
ใช่ค่ะส่วนใหญ่นัดเนี่ยจะให้คุณมากกว่าโทษนะคะเพราะว่าตามชื่อเนี่ยแปลว่าที่พึ่งเพราะฉะนั้นเวลาเรามีความทุกข์แล้วขอพรเนี่ยเขาก็จะให้การช่วยเหลือเราจะไม่ค่อยให้โทษเราถ้าเราไม่ได้แบบว่าทำอะไรผิดหรือไปลบหลู่เขาอย่างเงี้ย
อืม เวลาบนบานศาลกล่าวเราต้องตอบแทนด้วยอะไรอาจารย์
ก็แล้วแต่เราค่ะส่วนใหญ่เนี่ยพม่าเนี่ยเขาจะถวายเหมือนที่เป็นกล้วยกับมะพร้าวหลักๆอะนะคะเป็นเครื่องบูชาหรือก็จะแยกออกไปอีกก็แล้วแต่ของที่เขาชอบเช่น เขาเรียกอะไรขอโชคลาภเราต้องไหว้อันนี้ขอเงินทองต้องไหว้อันนี้ขอความรักต้องไหว้อันนี้ก็แล้วแต่เฉพาะไปอีกค่ะ
อืมโอเคค่ะนิวเห็นอาจารย์นำไพ่มาด้วยวันนี้อันนี้คือไพ่ผีนัตใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ไพ่ผีนัต
มันเป็นยังไงอาจารย์
ไพ่ผีนัตเนี่ยก็คือแขเนี่ยนำ story ของแต่ละองค์อะค่ะมาใส่ก็คือมีทั้งนัดหลวงแล้วก็นัดนอก
ทำเอง
ใช่ทำเองค่ะ
อ๋อคือเราก็สามารถที่จะถามแล้วก็เปิดไพ่จากไพ่
ใช่เปิดไพ่
แม่หมอนัดได้เลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไพ่นัดได้เลย
ใช่ค่ะ
คือตามอย่างที่เราจะถามเลยใช่ไหมคะอย่างถามนิดนึงอย่างขององค์ที่เรื่องเกี่ยวกับโชคลาภเงินทองเนี่ยเราต้องขอท่านเลยเหรอ
ขอได้เราสามารถอธิษฐานขอเฉยๆก็ได้ค่ะบูชาปกติก็ได้หรือถ้าเราอยากจะขอเรื่องใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เราก็สามารถที่จะขอบนบานท่านได้ท่านชอบอะไรเราก็ถวายสิ่งนั้น
อ้าวน้องนิวเคลียร์ขาถ้าเกิดเราอยากจะถ้าใครติดต่อแม่หมอนัทเนี่ยต้องขึ้นเลยนะ
เดี๋ยวขึ้นช่องทางการติดต่อของแม่หมอนัทให้หน่อยค่ะที่หน้า
ค่ะ
เออ
จอค่ะ
ขึ้นเลยค่ะขึ้นเลยค่ะเผื่อคนอยากจะเข้าไปถามแม่หมอนัทนะคะ
สามารถติดต่อได้นะคะที่
ค่ะมีเบอร์โทรศัพท์ไหมคะหมอนัท
มีค่ะ <chuckles>
091 ค่ะ 190 0018 ค่ะหรือว่าที่
119
LINE ID PUMP0018 ค่ะสแกน QR Code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ กลับมาช่วงนี้ค่ะเบรกที่2ค่ะพี่ก้องชีวิตติดขัดให้ไพ่ผีนัตช่วยไขคำตอบค่ะ
อ่า
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะเปิดรับคำถามจากทางบ้านทั้งในคอมเมนต์ทั้งทาง inbox ด้วยค่ะพี่ก้อง
ค่ะตอนนี้แม่หมอแขอยู่กับเรานะคะต้องบอกก่อนนะคุณผู้ชมดูอยู่นะคะก่อนจะส่งคำถามมาอันนี้คือ ผีนัต
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ผีนะคะเป็นเหมือนกับเป็นวิญญาณของบรรพบุรุษหรือเทวดานะคะซึ่งจะอยู่ในไพ่ด้วย
ใช่ค่ะ
คำถามว่ามายังคะ มาแล้วหนึ่งคำถามค่ะ
มาแล้วเนาะ คำถามแรกนะคะ
ค่ะ
ผมตกงานมาแล้ว3เดือนนะคะพยายามหางานแล้วทุกทางมีแต่เรียกสัมภาษณ์แต่กลับมา แล้วยังไม่ได้ งานเลย
อ่า
อาจารย์แขสามารถแนะนำอะไรได้บ้างครับผมเกิดวันอาทิตย์ครับ
โอเคค่ะขออนุญาตนะคะขออนุญาตเปิดดู
ค่ะ เกิดวันอาทิตย์นะคะ
โอ้โอเค เขาบอกว่าเดี๋ยวจะได้นะคะเดี๋ยวจะได้งานที่ปรารถนานะคะแต่ว่าต้องรอนิดนึงแล้วก็พยายามอย่าเลือกมากอย่าเลือกเยอะอะค่ะเหมือนให้เอาตามความสามารถอะไรเงี้ยอาจจะเป็นลดสเปคเงินเดือนของเราลงนิดนึงเงี้ยค่ะแล้วก็แนะนำให้ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับธาตุน้ำเช่นพญานาคหรือวัดใกล้น้ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใกล้น้ำเงี้ยก็จะได้นะคะ
เออ เออ อืม อืม
อืม
อ่ะอ่ะคนที่สองค่ะเขาบอกเขาเกิดวันจันทร์นะคะมีปัญหาเรื่องการเงินค่ะมีรายจ่ายยิบย่อยเยอะแยะมากมายหมุนเงินไม่ทันอยู่ๆก็เข้ามาเข้ามารวมๆก็เป็นเงินก้อนใหญ่ ทำไงดีคะ
โอเค ทำยังไงนะคะ
ไปไหว้ไหนองค์ไหนดีคะแม่แม่หมอแข
โอ้ช่วงนี้นะคะติดขัดเยอะนะคะได้
วันจันทร์นะคะอันนี้
ใช่ได้ไพ่เกี่ยวกับเรื่องเคราะห์กรรมนะคะแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลหรือการบริจาคเลือดนะคะหรือทำบุญอะไรก็ได้ที่มีการบริจาคทรัพย์ให้กับผู้ป่วยอย่างเงี้ยค่ะและสิ่งที่ติดขัดเนี่ยจะดีขึ้นและเคราะห์กรรมที่เจออยู่ก็จะบรรเทาลงนะคะ
อ่า
เราสามารถใช้เบียร์
ได้ได้ค่ะนะคะ
ดูด้วยได้ไหมคะเดี๋ยวรอท่านตัดถัดไปก่อนมีคำถามจากทางบ้านอีกไหมคะ
โอเคทั้ง
มีค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะคนที่สามค่ะ
โอเค
อ๋อคนเกิดเขาเกิดวันอาทิตย์เนาะปรึกษาเรื่องความรักหน่อยค่ะอาจารย์คบกับแฟนมาแล้ว7
เกิดวันอาทิตย์ค่ะนี่ค่ะ
ปีก่อนหน้านี้ก็รักกันดีค่ะแต่เริ่มทำธุรกิจด้วยกันแล้วมีปัญหาเข้ามาบ่อยมากพอกลับบ้านมาก็จะมีปัญหาเข้ามาในบ้านอีกไม่สามารถแยกเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานได้เลยอาจจะเป็นที่ตัวเราชอบหงุดหงิดใส่เขาด้วยไม่อยากเป็นแบบนี้เลยแต่มันห้ามตัวเองไม่ได้ต้องทำยังไงคะอาจารย์
อืมโอเคเดี๋ยวขออนุญาตนะคะใช้เบี้ยหอยพม่านะคะในการ
ค่ะ
อืม
ดูให้นะคะ โอเคเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาเนี่ยไม่มีอะไรแต่เหมือนเราเนี่ยใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งเยอะนะคะจนแบบว่ามันทำให้ทุกอย่างเนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้นแนะนำให้เราต้องเริ่มจากตัวเราคือแก้ที่ตัวเราก่อนถ้าเราแก้เรื่องอารมณ์ความรู้สึกได้เนี่ยปัญหาเนี่ยมันจะค่อยๆจบไปจริงๆแล้วอย่าคิดมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะแต่ถ้ามีปัญหานะคะแนะนำ
อ๋อ อืม
ขอพรนัดนะคะแม่มะง่วยเตาได้นะคะใช่
นี่ องค์นี้นะคะ
องค์นี้นะคะ
ค่ะอันนี้คือหอยอะไรคะอาจารย์จะให้ขอช่วยให้ดูนิดนึงนะอาจารย์นะนี่หอยเบี้ย
เป็นหอยเบี้ยค่ะ ได้ค่ะ เป็นหอยเบี้ยนะคะพม่าเนี่ยเรียกว่าจั่วนะคะแต่ว่าอินเดียเรียกกอรีนะคะ
เออ
เป็นการเสี่ยงทายถาม
แล้วหอยอย่างนี้หายากไหมอาจารย์
ไม่ยากค่ะแต่ว่าในการที่ได้มาเนี่ยอาจจะต้องมีการบอกกล่าวครูบาอาจารย์หรือสิ่งที่เราเรียนมาอย่างเงี้ยค่ะในการเชิญเทวดามา
อืม
ทำไมมีขนาดไซส์เล็กใหญ่ต่างกันคะอาจารย์
อันนี้แล้วแต่ที่เราจะหานะคะใช่แต่ว่าเพื่อความสะดวกในการพกด้วยนะคะ
อ่า อือหือ
ค่ะ
ผสมกันไป
อ่ะขึ้น QR code อาจารย์หน่อยนะคะเดี๋ยวเผื่อใครอยากที่จะติดต่ออาจารย์ส่วนตัวดูอาจารย์ส่วนตัวก็ติดต่อไปได้เลยนะคะเดี๋ยวจะเปิดขึ้นคิวอาจารย์เลยคนต่อไปคนที่สี่ค่ะอาจารย์ขาเขาบอกเขาเกิดวันอังคารค่ะเขาออกช่วงนี้รู้สึกว่าเขาเนี่ย
ได้
หงุดหงิดง่ายมีปัญหากับตัวเองเรื่องสุขภาพจิตเครียดง่ายๆมากเวลาอยู่คนอื่นก็หงุดหงิดเวลาอยู่กับตัวเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเหงา ซึมเศร้า ทำไงดีคะอาจารย์
โอเคขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
เกิดวันอังคารนะอาจารย์ขา
เขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเหมือนตามวันนะคะเหมือนดาวอังคารเนี่ยเข้ามาหาเราเยอะนะคะหรือดวงเราเนี่ยอาจจะไปตกเคราะห์เกี่ยวกับพระอังคารให้ทำบุญเกี่ยวกับธาตุน้ำเยอะๆในเรื่องของการที่ถวายน้ำพระพุทธถวายน้ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยค่ะจะลดความทุกข์ในใจลงหรือขอพรให้เราเนี่ยร่มเย็นเป็นสุขขึ้นนะคะ
อืม อืม อ่ะถ้าเกิดอยากทราบคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยอาจารย์บางคนเนี่ยยังว่างงานอยู่
โอเค
ต้องไหว้ขอไงถึงให้มีงานเพิ่มอาจารย์
อ่ะที่ถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แนะนำว่าให้ไปไหว้พระพิฆเนศไหว้พระพิฆเนศหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับวันอังคารพระแม่ทุรคาก็ได้นะคะ
อืม เออ
แล้วก็ไปขอพรท่านนะคะให้นำดอกไม้สีแดงเนี่ยไปถวายบูชาแล้วเราก็จะได้ในสิ่งที่ปรารถนานะคะ
อ๋อ
โอเคคำถามสุดท้ายจากทางบ้านมีมาแล้วใช่ไหมคะโอเค เกิดวันเสาร์ค่ะอายุ35ปีไม่เคยมีแฟนเลย
ค่ะ
อยากถามเรื่องความรักว่ามีโอกาสจะมีคนเข้ามาชีวิตบ้างไหม
โอเค
อาจารย์ดูให้หน่อยค่ะ
อ่านะคะตัวหอยเนี่ยบอกว่ามีนะคะจะได้เจอเร็วๆนี้นะคะ จากดวงนะคะจากพื้นดวงแต่ว่าอาจจะมีเรื่องติดขัดนิดนึงอาจจะต้องไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับความรักนะคะที่เรานับถือบูชา
อืม อ่ะถ้าเกิดใครที่คนเป็นเสาร์เกิดมีปัญหาเรื่องความรักต้องทำไงอาจารย์
ถ้าตามดวงอะค่ะวันเสาร์เนี่ยทางพม่าจะสัมพันธ์กับพญานาคนะคะสัมพันธ์กับให้ไปไหว้พระนาคปรกหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีความเกี่ยวข้องกับพญานาคเนี่ยจะดีมาก
อ๋อ ค่ะ
นะคะขอพรเรื่องคู่ครองอะไรเงี้ยเพราะทางพม่าเนี่ย พญานาคเนี่ยเด่นทั้งเรื่องบุญแล้วก็เรื่องของความรักนะคะขอพรได้ให้เรามีคู่ครองที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
อย่างในวันนี้ก็มี
อ่า
มีนัดแม่มงวยต่อ
เกี่ยวกับขอความ
นี่อันนี้
ใช่
รักได้ด้วย
เอาองค์นี้ขอเรื่องความรัก
ใช
ใช่ค่ะ
องค์นี้ขอเรื่องเกี่ยวกับ
่
ปราบสิ่งไม่ดี
ปราบพวกเกี่ยวกับสิ่งไม่ดีของพวกต่างๆอันนั้นเกี่ยวกับโชคลาภเงินทอง
ใช่ โชคลาภ
อือหือ
อ่ะอาจารย์ขาถามหน่อยตอนนี้เป็นช่วงกลางๆตอนนี้เศรษฐกิจกำลังเหนื่อยมากๆเลยอาจารย์เราต้องไหว้อะไรกันดีเอากลางๆนะ
อ่ากลางๆนะคะ โอเค อย่างแรกเลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยสื่อมาว่าให้เราเนี่ยตั้งสติก่อนเหมือนต้องเริ่มที่ตัวเองช่วงนี้อาจจะต้องเก็บหอมรอมริบอะไรไว้เยอะๆนะคะพูดถึงเรื่องของการเก็บนะคะแล้วก็พยายามตัดสินใจอะไรหรือทำอะไรเนี่ยต้องมีสตินะคะแนะนำสิ่งที่ไหว้ก็คือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านประจำเมืองเช่นศาลหลักเมืองพระแก้วมรกตหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยเกื้อหนุนดวงเมืองเนี่ยค่ะจะดีมาก
อ่าอ่ะวันนี้ขอบคุณแม่หมอแข
วันนี้หมดเวลาละ
ค่ะ
ขอบพระคุณ
แม่หมอแขครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ถ้าเกิดจะติดต่อใครอยากไปเบอร์ใดครับเบอร์โทรศัพท์ค่ะ
ค่ะสามารถติดต่อได้นะคะที่ทางเพจนะคะดูดวง Horoscope by แม่หมอแขนะคะใครที่สนใจไพ่ผีนัตนะคะอยากรู้ว่าปังไหมอยากรู้ว่าแม่นไหมลองทักเข้ามาดูค่ะ